คนเรานั้น ถ้ารู้จักคำว่า ให้อภัย นั้นได้ชื่อว่า เราชนะ ตัวเราเอง การให้อภัยนั้น ไม่ได้หมายถึงว่า เรายอมแพ้ หัวใจใครก็แล้วแต่ ที่รู้จักคำว่า ให้อภัย หัวใจคนนั้น ย่อมจะพบ แต่ความสุขอยู่ร่ำไป เพราะว่าการให้อภัยนั้น เป็นสิ่งที่ยาก เพราะบางครั้งบางคราวนั้น เรามีความ โกรธเกลียด อิจฉาริษยา คนที่มาด่าเรา ว่าเรา ถ้าเราสามารถชนะ คนเหล่านี้ได้ นั่นแหละ เราเป็นสุดยอด ของคน ขอให้เรานึกถึงว่า บางครั้งบางคราวนั้น เราไปด่าว่าคนอื่น ทำให้เขาต้องเสียใจ ทำให้เขาต้องทุกข์ แต่กลับกัน บางครั้งคนมาด่าว่าเรา มาติเตียนเรา เรายังไม่ชอบ ในเมื่อเรายังไม่ชอบ แล้วคนอื่นเขาจะชอบ ให้เราด่าให้เรานินทาเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงเข้าใจ ในสัจธรรมว่า ไม่มีใครชอบทุกข์ มีแต่คนชอบความสุข การที่เรา จะสุขได้ หรือจะทุกข์ได้นั้น ไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น อยู่ที่ตัวของเราเอง ถ้าเราหมั่นให้มีสติ หรือฝึกให้มีสติ อยู่กับพวกเราตลอด อะไรมากระทบ ก็จะไม่เกิดโทษเกิดภัย เพราะเรามีสติ เป็นที่ตั้ง เมื่อพวกเรามีสติเป็นที่ตั้งแล้ว เราก็ไม่ต้อง มีความทุกข์อะไร เราต้องการความสุข เราก็ต้องหมั่นฝึกอยู่ที่จิตของเรานี่แหละ พยายาม ไม่ให้จิตของเรานั้น ส่งออกไปข้างนอก ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราส่งจิตของเราออกไปข้างนอก ก็จะเกิดเป็นสมุทัย ก็คือความทุกข์ ย่อมเกิดขึ้นมีกับพวกเรา อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นผู้เริ่มปฏิบัติ หรือเป็นผู้ปฏิบัติใหม่ เราต้องพยายาม ที่จะไม่ทิ้งตัวสติ ถ้าเราไม่ทิ้งตัวสติแล้ว การประพฤติการปฏิบัติของเรานั้น ย่อมก้าวหน้าอย่างแน่นอน